ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ Touring Adventure รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ CRF หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล Africa Twin ที่จะมีการปรับเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นจากเดิม หนึ่งพัน ซีซี เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี พร้อมทั้งมีการปรับรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ซึ่งภาพชุดนี้เป็นภาพ render หรือว่าภาพ ซี จี จากนิตยสารออโตบายของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลถึงความเป็นไปได้ ที่จะมีการเปิดตัว CRF หนึ่งพันหนึ่งร้อย แอล ในช่วงปลายปีนี้ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์และงานอิกมาโชว์ของอิตาลี ย้อนหลังกลับไปเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา Honda เปิดตัว CRF หนึ่งพัน แอล Africa Twin รุ่นแรกในงาน อิกมาโชว์ สองพันสิบห้า หรือว่าปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา จากนั้นได้มีการเปิดตัวในเมืองไทยของเราในงานบางกอก Motorbike Festival สองพันสิบหก ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยราคาค่าตัว ห้าแสนห้าหมื่น บาท และรุ่น ดี ซี ที ห้าแสนแปดหมื่น บาท ผ่านมา สอง ปี Honda ได้มีการฉลอง สามสิบ ปีให้กับ CRF หนึ่งพัน แอล Africa Twin ด้วยรุ่น Adventure Sports ปรับถังน้ำมันให้ใหญ่ขึ้นจากเดิม สิบแปด ลิตร เป็น ยี่สิบสี่ ลิตร เดินทางไกลได้ยาวไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร รวดเดียวจบ ปรับปรุงคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire มี สาม โหมดขับขี่ มี Heat Grip Traction Control เจ็ดระดับ มี Crash Bar รวมถึงแผ่นกันเครื่องยนต์ด้านล่างที่ใหญ่ขึ้น น้ำหนักรถเพิ่มมากขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม จากเดิม สองร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม เบาะนั่งสูงขึ้น และก็มีwindshield ที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน Honda เมืองไทยเปิดตัวรุ่น Adventure Sport ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบแปด ด้วยราคา ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และ ดี ซี ที หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น และในช่วงปลายปีนี้ ครบรอบ สี่ ปีของ Africa Twin ก็คาดว่าจะมีการปรับเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี เพิ่มกำลังเครื่องยนต์ให้มากขึ้น อัตราเร่งดีขึ้น และผ่านมาตรฐาน Euro Five ที่จะมีการบังคับใช้ในช่วงต้นปีหน้า อีกกระแสข่าวหนึ่งที่มาแรงอย่างมากในช่วงเวลานี้ก็คือ การปรับเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้นของ Suzuki V-Strom หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ซึ่งก็คาดว่าจะมีการปรับเครื่องยนต์ใหม่กันในช่วงปลายปีนี้เช่นกัน ซึ่งก็อาจจะมีการเปิดตัวที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์หรือว่างาน อิกมาโชว์ สองพันสิบเก้า ที่จะมาถึง จุดเด่นของ V-Strom หนึ่งพันสองร้อย ก็คือ เรื่องของโครงสร้างตัวถังแบบ twin spar อลูมิเนียมอลลอยที่แตกต่างไปจาก Honda CRF หนึ่งพัน แอล รวมถึงเครื่องยนต์แบบ V-Twin สอง สูบ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ซีซี ให้พลังสูงสุด เก้าสิบเก้า แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที มีกล่อง ไอ เอ็ม ยู แบบ ห้า แกน ควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ พร้อมด้วย อี ซี ยู ห้า จุดเซ็นเซอร์ เรื่องราวของ V-Strom หนึ่งพันสองร้อย จะเป็นอย่างไร มาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ